สวัสดีครับ พบกับธนเดชผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถของเราเป็นผ้าอย่างดีนะครับ ผ้าเหนียวทนนะครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้นะครับ เป็นผ้าแล้วก็เคลือบด้วยโพลิเมอร์กันแดดนะครับ กันแดดกันน้ำ อายุการใช้งานใช้งานได้นานหลายปีนะครับ เราสามารถตัดให้ตรงรุ่นได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมมาไม่ว่าจะเป็นแหลกหลังคา หรือว่าบางท่านอาจจะต้องการเจาะเสาอากาศ เราก็สามารถตัดให้ได้นะครับ วันนี้ผมจะส่งของให้กับลูกค้ามิตซูบิชินะครับของสตาด้านะครับ รถกระบะและก็รถเก๋งเราขายอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งแบบเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม ขอบคุณครับ